ว่างบน
ตัว 424
นี่ โอเค อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์ สกลนครครับนะสินค้าเข้าใหม่หนึ่งลำนะครับ คันนี้เป็นตุ๊กตุ๊กนะ ตุ๊กตุ๊กรถอนันต์นะ สวยนะครับนี่ รับส่งโดยสารได้เลย ไปซื้อเศษเนาะ ซื้อเศษขายเศษนะครับนะเบาะก็มี นี่ นะครับ ราคาเปิดไม่แพงครับ เปิดไม่แพง เปิดไม่แรงครับ นะฮะ18,000 บาทนะครับ ไม่ต่อรองนะ ไม่ต่อรองรีบนะครับ รีบด่วนนะครับนะ นี่สวยๆเลยนะครับนะมีเบาะนะครับ โดยสารได้ นะครับ แซสซีสวยครับนะ เอาไปรถพร้อมใช้นะครับเนี่ยนะไม่มีทะเบียนนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เป็นใบซื้อขายให้นะครับผมนะขายพร้อมโซเฟอร์เลยนี่ <laughs> เนี่ยนะครับรถอยู่โพนนาแก้วครับสกลนคร ครับรถสวยๆเลยครับนะเอาไปวิ่ง นักท่องเที่ยวก็สวยนะครับนี่นะ วิ่งนักท่องเที่ยวนะครับนะ ประดับไฟเข้าไปหน่อยระยิบระยับนะสวยเลยนะครับนะรถอยู่โพนนาแก้วสกลนครครับนะรถคันนี้นะ ไมตี้เอ็ก New Family
เราปิดให้แล้วบ่นี่
ปิดนะครับผมปิดอันนั้นแน่ ปิดสวิตช์แน่ ว่า ปิดมันก็เหมือนเดิมครับแต่นะมันออกอยู่แล้ว ครับอ่ะ สนใจครับแฟนคลับ FC ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ นะครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์สกลนครนะครับ เบอร์ติดต่อ 061 152 3836 นะครับทั้งเบอร์มือถือและก็เบอร์ไลน์นะครับรถอยู่โพนแก้วสกลนครนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เก็บมาฝากแฟนคลับ FC ไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์สกลนครนะครับ สวัสดีครับผม งามได้งามได้ แหม แถมเครื่องเสียงให้ด้วยครับ เซตซีแบบนี้เลยครับ นี่เหล็กรางเหล็กรางหน้าสามด้วย นะครับ ล้อใหญ่นะครับนี่ ยาง 155/80 R12 ครับ กระทะ12 นิ้วนะ สวย สุดยอดนะฮะ เฉพาะคันเกียร์ก็ ขายคันเกียร์ก็คุ้มแล้ว เอาใครเข้ากล้องก็ออก YouTube ด้วยกันเด้อ